อยากให้ชีวิตก้าวหน้าคิดแบบนี้ครับ ต้องกล้าตัดสินใจ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องใหญ่เรื่องเล็ก ต้องฝึกที่จะเป็นคนที่กล้าตัดสินใจครับ เพราะว่าถ้าเรากล้าตัดสินใจเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ครับยกตัวอย่างโอป้าเองก็เคยตัดสินใจออกจากการเป็นมนุษย์เงินเดือนครับ แล้ววันนี้โอป้าก็ภูมิใจมากๆที่มีอิสรภาพทางการเงินที่มากขึ้น อิสรภาพทางเวลาที่มากขึ้นครับ การตัดสินใจดูเหมือนจะเสี่ยงและดูเหมือนจะน่ากลัว แต่แท้จริงแล้วการตัดสินใจเพียงเพื่อเปลี่ยนและส่งชีวิตเราให้ไปสู่จุดที่ดีที่สุดเสมอ และแน่นอนครับ ถ้าอยากให้ชีวิตก้าวหน้า จงอย่าเสียเวลากับคนที่เขาไม่เคยชอบขี้หน้าเราเท่าไหร่นัก ไม่ชอบเราเลย หรือเขาเนี่ยจะคอยอิจฉาริษยาเราตลอดเวลา หรือจะคอยนินทาเราตลอดเวลา อย่าเสียเวลากับคนเหล่านี้ครับ เสียเวลามากๆเลย สิ่งสำคัญนะครับในการทำให้ชีวิตของตัวคุณเนี่ยก้าวหน้า อย่ากลัวที่จะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง เปลี่ยนแปลงนิสัย เปลี่ยนแปลงวินัยตัวเอง เปลี่ยนแปลงชีวิตที่อาจจะไม่เคยทำบางอย่าง แล้วต้องมาทำบางอย่าง เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ทำบางอย่างอยู่แล้ว แต่ทำบางอย่างมากขึ้น 5-10 เท่า อย่ากลัวในการเปลี่ยนแปลงเลยครับ ทุกการเปลี่ยนแปลงดีเสมอ คุณเป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์ตรงๆ เวลาที่คุณทำอะไรบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น คุณทำงานหนักมากขึ้น คุณก็จะได้การเรียนรู้ที่มากกว่าคนอื่น เป็นต้น เมื่อก่อนนะโอป้าทำงานประจำทำงานหนักกว่าคนอื่น เลิกงานค่ำแล้วก็ไปช้ากว่าคนอื่น มีหน้าที่รับผิดชอบที่มากกว่าคนอื่น แต่วันนี้นะครับพอมากลับทบทวนดูแล้วเนี่ยโชคดีมากๆที่ได้ทำงานหนักอย่างนั้น เพราะว่ามันทำให้โอป้ามีทักษะเยอะแยะมากมาย โดยที่แบบไม่ต้องแบบไปเสียเงินเรียนพิเศษเลยครับพี่ มันสามารถทำให้เราก้าวหน้าเร็วมากๆ ไปองค์กรไหนก็มีแต่ใครอยากรับ สิ่งสำคัญครับในระหว่างทางที่คุณกำลังทำให้ตัวเองเนี่ยชีวิตก้าวหน้าขึ้นไป ไม่ว่าคุณจะทำอะไรทำออนไลน์ทำออฟไลน์หรือทำงานประจำจงอย่าตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเมื่อไหร่จะได้ผลลัพธ์ จงอย่าตั้งข้อสงสัยว่าสิ่งที่เราทำมันจะเกิดผลเมื่อไหร่ จนเราแบบตั้งข้อสงสัยมากไปจนเราไม่ลงมือทำเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างทางเนี่ยตั้งเป้าหมายให้ใหญ่เข้าไว้แล้วเริ่มลงมือทำจากสิ่งเล็กๆก่อนก็ได้ การก้าวหน้าของชีวิตไม่ได้หมายความว่าจะต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่แบบยิ่งใหญ่เสมอไป คุณอาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆได้ครับ โอป้าเริ่มทำคลิปวิดีโอจากคลิป1นาทีนะครับไม่รู้จะพูดอะไรตอนนั้นก็พูดเป็นคำคมแรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็ขยับมาเป็น2นาทีครับแล้วก็ขยับมาเป็น3นาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มทำจากสิ่งเล็กๆก่อนอะไรที่คุณทำได้ทำมันไปก่อนเลยครับและอย่าให้ความกังวลเนี่ยมาบั่นทอนชีวิตคุณครับถ้าเกิดว่าความกังวลเนี่ยมันบั่นทอนชีวิตคุณ คุณจะไม่มีความสุขเลยในการทำอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นจงตัดสินใจเลือกอย่างหนักแน่นว่าฉันจะเอาดีกับชีวิตฉันจะก้าวหน้ากับชีวิตอย่ารอให้ใครเนี่ยต้องมาบอกให้เราทำอะไรแล้วก็อย่ารอให้ใครเนี่ยมาทำบางอย่างแทนเราอย่ารักสบายจนเกินไปในการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณหวง comfort zone คุณมากเท่าไหร่ขอบเขตรายได้คุณก็จำกัดมากขึ้นเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างทางเนี่ยอีกเรื่องนึงนะครับในการไปสู่ความก้าวหน้าหลายคนคิดว่าเฮ้ยฉันต้องสำเร็จก่อนจะมีความสุขจริงๆแล้วเนี่ย เราจะต้องมีความสุขระหว่างทางที่เราเดินไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยกตัวอย่างละกัน อย่างโอป้าเนี่ยก็ทำคลิปวิดีโอทำไลฟ์สดนะครับ คุณก็ต้องมีความสุขในการทำมัน อยากจะทำมันกระเฮี้ยนกระหือรือในการทำมัน แล้วการทำทุกครั้งเนี่ยมีความสุขอยู่เสมอ เป็นสุขเพราะรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าฉันทำไลฟ์สดฉันจะพูดเก่งขึ้น ให้คิดดีแบบนี้ หรือถ้าฉันทำคลิปวิดีโอ นอกจากคุณจะต้องไปทบทวนเนื้อหาคุณ แล้วคุณก็ต้องออกมาพูดคลิปวิดีโอถูกไหมครับสำหรับพี่ๆทุกท่าน คุณเองก็จะเก่งขึ้นด้วย เพราะว่าคุณได้ทบทวนเนื้อหาคุณยังไงล่ะครับ บางทีบางท่านไม่มีเวลาอ่านหนังสือ แต่เวลาที่คุณทบทวนเนื้อหามาทำคลิปวิดีโอก็เท่ากับว่าคุณอ่านหนังสือเช่นเดียวกันครับ จงเลือกที่จะมีความสุขอยู่เสมอในทุกๆอย่างที่คุณทำแม้จะเป็นสิ่งเล็กๆครับ และในชีวิตที่ก้าวหน้าเนี่ยต้องรับให้เป็น แล้วก็ให้ให้เป็นครับ เวลาให้จะต้องให้โดยไม่หวังผลตอบแทนอะไร เวลารับก็รับให้เป็นอย่างเต็มที่ และแน่นอนครับในระหว่างทางที่คุณไปสู่ความก้าวหน้าเนี่ยอาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายครับจากผู้คนที่อาจจะทั้งรู้จักคุณไม่รู้จักคุณ จงนำคำวิจารณ์เนี่ยมาพัฒนาตัวเอง แต่ถ้าเป็นคำวิจารณ์นะครับในคนที่อิจฉาริษยา หรือคนที่อยากจะเตะตัดขาคุณ อันนี้ไม่ต้องรับเอา รับจงหลักในการเลือกคำวิจารณ์จากผู้คนนะครับ จงรับคำวิจารณ์จากผู้ที่มีผลลัพธ์ผู้ที่ประสบผลสำเร็จแล้วในด้านนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ารับคำวิจารณ์จากพวกถังแตก เพราะฉะนั้นนะครับนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญนะ เพราะว่าถ้าคุณรับคำปรึกษาหรือรับคำวิจารณ์จากคนถังแตก คุณจะกลายเป็นคนถังแตกทันที คุณไปปรึกษากับคนที่เขาทำชีวิตไม่ได้สำเร็จอะเฮ้ยทำยังไงจะสำเร็จเขาก็จะบอกว่ามันงมงายและบ้าบอ แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปปรึกษากับอีกคนหนึ่ง ที่เขามีผลลัพธ์แล้วนะครับ หรือเติบโตร่ำรวยละเขาก็จะบอกคุณว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้แค่คุณวางแผนเห็นไหมครับ คนสองคนเนี่ยให้ความคิดต่างกันมากๆโอป้าก็เคยเป็นคนคนนั้น ปรึกษาเรื่องเงินกับคนถังแตกเขาจะบอกให้คุณไปทำบัตรเครดิตเยอะๆ เพื่อจะมาโปะก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนั้นนะครับโปะไปโปะมาไม่หมดสักทีนะครับ กลายเป็นว่ามีทั้งหมด10 บัตรเลยในตอนนั้นนะครับ ก็คือเราไปปรึกษากับคนถังแตก แต่วันนี้นะครับหลังจากที่โอป้าเนี่ยได้ปรึกษากับคนที่เขามีผลลัพธ์ด้านการเงินคือแบบร่ำรวยจริงๆนะครับกับพวกผู้ประกอบการนะครับเขาก็แนะนำนะครับว่าจะต้องหารายได้เพิ่มนะ จะต้องเพิ่มช่องทางมีอะไรที่เราทำได้บ้าง มีกลยุทธ์ไหนที่จะทำแล้วแบบได้ผลเร็วๆบ้างนะครับปรึกษาให้ถูกคนนะครับชีวิตเปลี่ยนนะครับปรึกษาผิดคนชีวิตก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันครับเปลี่ยนไปในทางร้ายๆนะครับ ต่อมานะครับ จงให้ความสำคัญของมิตรแท้เนี่ยหรือเพื่อนแท้เนี่ยมากกว่าศัตรู บางคนเห็นศัตรูเป็นแบบตัวตั้งตัวตีตลอดอยากแข่งขันอยากเอาชนะตลอด ไม่มีประโยชน์หรอกครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำงานประจำคุณอยากจะเลื่อนตำแหน่งให้มากกว่าใคร อยากจะดีกว่าใคร คอยเตะตัดขากันตลอดโอป้าก็เจอสิ่งนี้ในงานประจำโอป้ามาทีหลังแล้วแบบได้อยู่ตำแหน่งเดียวกับเขานะครับเขาก็พยายามจะเตะตัดขาพยายามหาเรื่องต่างๆ พยายามจะเหมือนกับเป็นคลื่นใต้น้ำนะพูดดีข้างนอกแต่ข้างในแบบใจร้ายสุดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าไปซีเรียสนะครับกับคนเหล่านี้ คือถ้าเกิดว่าคุณตกหลุมพรางนี้นะครับในฐานะที่โอป้าผ่านมาก่อนก็อยากจะแนะนำว่าอย่าไปให้ความสำคัญเลยให้ความสำคัญกับคนที่ดีกับเราเพื่อนที่เขาดีกับเราจะดีกว่าและเวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าไปสนใจกับคำตำหนิของคนอื่นแต่ให้เรียนรู้ว่าจะแก้ไขให้มันดีขึ้นได้อย่างไรนะครับคือรับเอาได้นะครับแต่อย่ารับเอาอารมณ์มารับเอาคำวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่อย่ารับเอาอารมณ์มาแน่นอนครับในระหว่างทางเนี่ยถ้าอยากมีชีวิตก้าวหน้าสิ่งที่ขาดไม่ได้คือความซื่อสัตย์ครับความโปร่งใสในการทำงานทุกๆแบบถ้าเกิดว่าวันนี้คุณแบบ ซื่อสัตย์นะครับในการทำงานคือซื่อสัตย์ต่อตัวเองอ่ะคือแบบบางคนสมมติใช่ไหมครับมีตอกบัตรก็ตอกบัตรแบบโอ้โหอีก1นาทีจะเข้าทำงานละหรือเลิกงานปุ๊บโอ้โหรอเลย1นาทีแล้วก็ตอกบัตรอันนี้คือพยายามทำตัวนะครับให้แบบซื่อสัตย์เข้าไว้หรือแม้แต่ว่าเจ้านายให้โปรเจกต์มาทำคุณทำงานนั้นให้เต็มที่ถ้างานยังไม่เสร็จโอเคทำให้มันจบก่อนหรือมีการซื่อสัตย์ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะครับการซื่อสัตย์ไม่ได้หมายแค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับหมายถึงเรื่องของการซื่อสัตย์กับการทำงานการซื่อสัตย์กับเวลาด้วยนะครับอย่าเพิ่งเชื่อนะครับในสิ่งที่คุณเห็นด้วยในระหว่างทางนะครับในขณะที่คุณกำลังทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้าอย่าเชื่อคำที่คนอื่นบอกครับแต่จงเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้มีคนบอกว่าเฮ้ยงานนี้มันหินนะเว้ยแกทำยากเลยนะอย่างโอป้านะครับตอนเข้าบริษัทใหม่ๆก็จะมีคนบอกว่าโหไอพื้นที่ที่แกจะไปนะ มันเละเทะเหมือนขยะนะมันมีคนที่เขาโกงมาก่อนมันเละเทะ มันทำไม่ได้หรอกโอ้จะทำยังไงให้ยอดขายมันขึ้นมาจากแค่หลักร้อยเครื่องเป็นพันเครื่อง แล้วก็ไม่ต้องไปทำเยอะหรอก แค่ถ่ายรูปส่งบริษัทก็ได้ค่าคอมแล้ว1,000 2,000แต่โอป้านะครับไม่เคยนะครับที่จะเชื่อคนอื่นเลยนะครับโอป้าไปลงตลาดจริงๆแล้วก็ คุยกับลูกค้าจริงๆนะครับอยู่ในพื้นที่จริงจึงได้รู้ว่าปัญหาเนี่ยมันแก้ได้ไม่กี่เดือนนะครับโอป้าก็สามารถทำยอดขายจากหลักร้อยเครื่องเนี่ยเป็นหลักพันเครื่องได้นะครับก็คือเราจะต้องไปคุยกับผู้ประกอบการใช่ไหมเพื่อให้ซื้อแบบมือถือเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แสดงว่าถ้าวันนี้เราเชื่อคนอื่นว่าเราแบบแค่ไปถ่ายรูปไปวันๆไม่ต้องทำให้ร้านค้ามันดีขึ้นหรอกก็แค่เอาค่าคอมคนเหล่านี้คิดแค่นี้จริงๆครับพี่แล้วทุกคนด้วยที่บอกโอป้าอย่างนี้คือโอป้าเป็นคนสุดท้ายที่เข้ามาทำงานแล้วเขาก็แนะนำกัน 4-5 คนเขาบอกว่าไม่ต้องทำเยอะหรอก ก็แค่ทำไปแล้วเดี๋ยวก็ได้ค่าคอมคนเหล่านี้เป็นอะไรครับเป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างแท้จริงโดยรากเหง้าครับ คืออยากได้ค่าคอมอยากได้เงินเดือนแต่ไม่คิดจะพัฒนาจุดที่เป็นหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองให้มันพัฒนาและดีขึ้นคือไม่คิดจะพัฒนาในจุดที่ตัวเองอยู่ยกตัวอย่างเช่น อย่างเมื่อก่อนเนี่ยโอป้าก็เป็นผู้จัดการขายปลีกใช่ไหมครับโอป้าก็ไปตรวจสาขาแล้วก็ค้นพบว่าเอ๊ะทำไมแบบไอ้ตัวเอกสารนะครับของการทำงานของพวกเขาเนี่ยเละเทะฉันเนี่ยก็ไม่รู้จักเช็ดจะต้องให้เราไปจี้ไปจิกตลอดถึงจะเช็ด คุณคิดเอานะ แค่เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ยังไม่รับผิดชอบเลย บางทีปากกา สมมติบางคนเป็นเซลล์เป็นพนักงานขาย ปากกาหนึ่งด้ามยังไม่พกเลย หรือบางทีไอ้โต๊ะวางมือถือคุณ หรือโต๊ะวางของคุณคุณยังไม่เช็ดเลยอ่ะ คุณยังไม่ดูแลที่ทำมาหากิน แล้วทำไมที่ทำมาหากินจะต้องดึงดูดเงินให้คุณด้วยครับ จริงป่ะ อย่างโอป้านะ ตอนที่เป็นพนักงานขายเลยแบบตอนสมัครงานใหม่ๆ เช็ดกระจกแล้วเช็ดกระจกอีกกระจกจะใสไม่มีรอยนิ้วมือเลยครับ ลูกค้าออกไปก็รีบไปเช็ด คือจะรักษาที่ที่เราทำมาหากินน่ะให้มันดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเห็นคุณค่าในเรื่องนี้ได้ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ก้าวหน้ามากๆ และแน่นอนครับ ไม่ว่าโอป้าจะอยู่องค์กรไหนเนี่ยไปท้ายที่สุดก็มักจะก้าวหน้าเร็วกว่าคนอื่นเสมอ ได้เป็นหัวหน้าได้เป็นผู้จัดการได้เป็นแบบเทรนเนอร์ตลอดเลย เพราะอะไรครับ แค่สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับ มันก็ทำให้คุณก้าวหน้าได้ เพราะมันคือภาวะผู้นำครับ ข้อ 1 เรานำตัวเองได้ไง ข้อ 2 เรามีความรับผิดชอบ ถูกปะนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรอให้ใครมาบอก นั่นแหละครับ คือคำว่าผู้นำที่แท้จริง คนที่เป็นผู้ตามเป็นยังไงครับ โอ้โห เละเทะปล่อยไว้อย่างนั้นล่ะ ไม่ต้องเช็ด เจ้านายมาก็แบบรีบเช็ด เดี๋ยวโดนเจ้านายด่า คิดแค่นั้นนะครับ ก็เป็นธรรมดาครับที่คนส่วนนี้จะได้เงินเดือนน้อยไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง พอเวลาใครบางคนเลื่อนตำแหน่งก็อาจจะอิจฉาริษยากันไปนะครับ เบาๆนะครับ และสุดท้ายแล้วนะครับ อย่าทำอะไรเพียงเพราะคำพูดใคร อย่าทำอะไรเพียงเพราะสังคมบางอย่างเรียกร้องจากคุณ อย่าทำอะไรเพียงเพราะคำเรียกร้องจากใครบางคนจงทำทุกๆอย่างในแบบที่คุณรัก จงทำทุกๆอย่างในแบบที่คุณเป็น จงทำทุกๆอย่างในแบบที่คุณอยากจะทำจริงๆ และแน่นอนครับ คุณจะรู้เองว่าเมื่อคุณเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด สิ่งนี้นะครับ มันจะทำให้คุณรู้ว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่คู่ควรกับความก้าวหน้าจริงๆ ความก้าวหน้าเป็นสิ่งดีและไม่ใช่เป็นของทุกคนครับ เป็นของคนที่ตัดสินใจและรับผิดชอบเท่านั้น โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีนะครับ